ใครมันวิ่งกระโดดกระโดดอยู่ด้านหลังวะเนี่ย เฮ้ยเธอ
เองครับผม
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ
นั่นไม่เขาไม่เห็นเธอเลยอ่ะโอ้หูยเธอมีหูกระต่ายด้วยเนี่ยดูหางสิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยเธอดูหางเธอดิเห็นไหมมันฟูเลยเนี่ยเห็นไหม
เธอเธอเวลน้อยใช่ไหม
โอ้ยเขาเวล1 ล้านเลยนะตัวเนี้ย
เขาอยากฆ่าเธออะ
ใจเย็นใจเย็นน้องโอ้มาถึงก็เจ้าผมไม่ได้เลยว่ะทุกคนเกินไปเป้าอ่ะโอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมใครเธอ
Diw tv นะครับผม
ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมจะให้แฟนผมเนี่ยนะครับผมมานะครับสุ่มผลรีเวิร์กนะครับทุกคนแล้วให้แฟนผมเนี่ยนะครับให้ผมนะว่าได้ผลอะไรนะเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าแฟนผมเนี่ยจะดวงดีหรือดวงโง่ดวงง่อยหรือเปล่านะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยทำไมแขนง่อยเงี้ยเธอถือดาบแล้วแขนอย่างง่อยอ่ะ
เฮ้ยเออว่ะทำไมวะ ทำไมอะ
ไอ้ง่อยเอ้ย
อ่ะ
ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครกดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าโอเคครับไปเลย let's go เธอจะไปสุ่มผลให้เขาหน่อยได้ไหมนะ
ได้ครับแต่ว่าค่าจ้าง20ต่อหนึ่งผลครับ
โอ้โหเกินไปเนี่ยเธอมาซื้อเรือเลยนะเธอมีเรือเร็วอยู่ใช่ไหมถ้าเขาจำไม่ผิดนะ
จำไม่ผิดเท่ากับไม่มีครับ
มีเธอลองกดซื้อเลยเนี่ยตัวเนี้ยหัวเหลืองอ่ะ
อันไหนอะ
อันแล้วก็ 1,000 นะเธอเรือ 1,000 อ่ะ
โอเค
มาแล้วเธอ
ไฮนี่มันเรส้
วู เรือก็เท่ไปแล้ว
เฮ้ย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 ดิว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 กูตายนะดิว
เฮ้ยเดี๋ยวเขาถอยไปรับมา
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพี่บินไปเอง
โอเค เฮ้ยเอา เฮ้ยโดดให้มันลงเรือดิน้อง
ไม่ลงให้อ่ะเธอมาเลยเธอมารับก็ได้
อะไรวะเล่น Bloxfruits มาตั้งนงตั้งนานแต่ขึ้นเรือไม่เป็นอ่ะโคตรกาก
เอาเอาเอา
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับน้องเอา
เอออยู่เฉยๆดิ
เฉยๆแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยด่าหน้า
เอาโง่เดี๋ยวไปเที่ยวฟังก่อนอันนั้นเนี่ยเดินมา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  เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย อยู่นิ่งๆซะโคตรโง่อ่ะเธอโคตรโง่อ่ะ
เธอทำไมมันขึ้นเป็นฮาคิอะ
คือหาคีอะไรวะ
ไม่รู้ว่าเนี่ยแบบเป็นตัวเห็นเลือดเธออะ
อ๋อเธอกด E กดตัว E
อ๋อ
เธอลองกดตัว J ดิตัว J กดตัว J
นี้เราจะไปไหนครับผม
เรามาสุ่มผลไงเนี่ยเรามาถึงก่อนนี้แล้วนะ
เอ้ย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 
เอ้ย
ใครได้อะ
เขาได้
โอ้โห
เอ้ยดำปีเลยดำ
เฮ้อ
ไอ้ดำ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคมาเธอไปสุ่มผลให้เขาดีกว่านะไม่อยากไปรีรอเลยเขาอยากได้ผลปีศาจมากๆแล้ว
อ๋อเพราะว่าถ้าเธออะเวลน้อยใช่ไหมเธอไม่สามารถสุ่มผลได้ใช่ไหม
ใช่มันต้องอายุ50แล้วเดี๋ยวนี้เขาอยากร้องไห้
ผมหน้าว่า
เอาเกินไปโอเคสุ่มเลยเธอขอผลดีๆ
ได้เลยจัดให้
ไปสุ่มเลย
one two three ซื้อ ปึ๊บปึ๊บได้แล้ววะ
ผลอะไร เฮ้ย
เกลือ
เฮ้ยผลอะไรอ่ะ
ผลอะไรอ่ะ
สปีดอาจจะทิ้งให้เขาดิทิ้งให้เขาดิทิ้งให้เขาดิ
ไม่อ่ะไม่เอาอ่ะ
เอ้ยมันต้องให้เขามันคือคอนเทนต์ให้เขาเนี่ยเอาไปไหน
<laughs> ได้ค่ะได้ทิ้งละ
เออเดี๋ยวเธออยู่นิ่งก่อนโอเคเขาเก็บแล้วปุ๊บ
เอ้า
ผลสปริงเธอโอ้ยผลโคตรกาก
ว้าว
อีทไปเลย
เอ้าแล้วเก็บไปทำไม
กินแล้วเขากินแล้วอับปับ อร่อยจังเลยเฮ้ยเขาได้ผลสปริงมาแล้วเธอ
ฮะ
ดูนะ นี่ไง
เฮ้ยอ๋อคือสปริงอันนี้เหรอ
นี่ไง ใช่เป็นไงล่ะเธอเห็นแล้วเธออึ้งเธออึ้งถึงเสียวสิ
เขาเอากดให้อีกไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเธอมันได้2 ชั่วโมงอีกรอย2
อ้าว
ชั่วโมงเธอดูเธอดู skill เขา skill เขา จู้
โอ้แค่นี้กะโหลก
เฮ้ยเขากลับไปก่อนแรกดีกว่าไปฟาร์มดีกว่า
ไปด้วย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 
เธอกดรูปบ้านเธอกดรูปบ้านเธอกดรูปบ้านแล้วก็นั่งแล้วก็ยืนรอ5 วินะโอเคเธอตอนนี้เขาใส่โค้ดเสร็จแล้วนะเขาได้มา1 ชั่วโมงเนี่ยแล้วเขาก็จะได้แบบเวลคูณ2อ่ะเขาจะได้เวลเยอะอ่ะเธอ
ว้าว
จะว้าวอะไรยาวขนาดนั้น เออ
เขาต้องช่วยเธอฟาร์มใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ต้องเธอเพราะตอนเนี้ยเขาต่อยไหวนะเพราะหมัดเขาหนักมากเลย
ล่อง
จริงเธอดูตึงนี่ไงเป็นไงล่ะ
ล่องหมัดหนัก ล่องหมัด เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะ
เฮ้ยผล
เลเวล
อะ
เธอเวลเท่าไหร่
ตอนนี้เขาเลเวล1
ว้ายกะโหลกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอนมันฆ่าเขา
ไอกะโหลกนี่ตอนนี้เนี่ยเขาตีมอนนะเธอเขาต้องฆ่าให้ได้5 ตัว
จะยืนรอให้กำลังใจ
ได้เธอเดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้เธอพาไปวัดรัดเวลนะเพราะเขาต้องฟาร์มเวลถึง100เลย
2,000 years later.
โอเคตอนนี้เธอเขาต้องย้ายเกาะแล้วอ่ะเออพูดเสร็จปุ๊บแม่งเวลถึงแล้วต้องย้ายเกาะเลยนะ
ไปไหนอะเราไปด้วย
เธอเขาต้องไปที่เกาะลิงนี่ไงเห็นไหมมาร์คพอดีเลย
ไหนอะ
เธอเขาอยู่ที่เรือเนี่ยท่าเรือรอเธออยู่ทุกวันที่ท่าเรือ
รอพี่นะ
นี่เธอมาซื้อเรือเขาหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
แล้วทำไมข้าต้องซื้อให้เจ้าล่ะ <laughs>
ซื้อเลย
ได้จ้า
เออ
ชื่อ นี
ซื้อไม่ใช่ชื้อ
่ ชื่อ
ซื้อ
ชื่อ
ไปต่างดาวเลยขึ้นมาเร็ว
ซื้อ
เออเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไอ้แก่
เอาขึ้นมาดีๆเธอเออเอา
เอา
เอาทำไมเธอโง่จังอ่ะเธอ เอ้ยเดี๋ยวเขาไปจอดเรือเทียบท่าดีกว่าเจอคนโง่นะทุกคนเธอเขาว่าเรายังไม่พร้อมในรัดเวลเดี๋ยวเขาขอเวลสัก20แล้วเราค่อยไปรัดเวลดีกว่าเนาะ
<laughs> โอเค
เอ้ยหรือว่ารัดเลยวะรัดเลยดีกว่าเขาว่าเธอน่าจะเป็นแล้วแหละมือนี่
ไม่เป็น
เป็นโอเคเนี่ยตอนนี้เขาจะซิ่งเรือก่อนนะเธอ นี่เขาซิ่งไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
จังหวะนี้ยังไงครับผมจังหวะนี้เรือสปีดโบ๊ทได้นำหน้าของเรืออะไรก็ไม่มีนะคะเพราะว่าในเซิร์ฟนี้มีอยู่แค่นี้นะครับผม
ไม่พี่อยากรู้ว่าน้องบ่นอะไรอ่ะ น้องบ่นอะไรอยู่คนเดียวอ่ะ
จังหวะนี้ท้ายตูดเรือของ Diw tv นะครับได้มีเกิด ไฟนะครับผมแต่ว่าไม่ไหม้
อะไร บ่นอะไร คำถามคือบ่นอะไรเออไม่รู้เรื่องเลยเราอ่ะ
เขาเรียกว่าพากย์เสียง
พักเสียง
ให้ FC เนี่ยได้เข้าใจ
อ๋อ เหรอ
แต่เธอไม่เข้าใจ
ใช่ไม่เข้าใจโอเคมาเธอเรามาถึงแล้วนะเดี๋ยวเธอรู้ไหมว่าเธอต้องทำอะไรบ้าง
อุ้ยเอ้าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เนี่ยเธออุ๊ยอ้าวมอนหายไปไหนเออ บอลเพิ่งเกิดนะเธอต้องตีให้มันเลือดน้อยที่สุดเธอ
แล้วเขาต้องกดอ้าวอ้าวไอหามอนมา
เอาเลยเธอต้องตีให้มันเลือดน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาต้องตียังไงอะ
ตีเลยตีมาเลยเธอตีไงก็ได้มันเลือดน้อยที่สุดเธอ
เฮ้ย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 เขาจะช่วยเองนะเขาจะช่วยเขาจะช่วยเธอเขาจะทำให้เธอได้นะเขาจะช่วย
เอามันเธอเอามัน
มามามาคิดว่ากลัวหรือไง
ตีมันเลือดน้อยที่สุดเธอแต่ห้ามตายนะ
มา มาเฮ้ยเฮ้ยว้าย
เฮ้ย
ตกคลองหรือเปล่าตกคลองหรือเปล่า
เธออย่าตีมันตายนะแต่เขาตายแล้ว
เอา
นี่เขามาเธออย่าตีให้มันเลือดน้อยที่สุดแต่อย่าให้มันตาย
เธอมาชี
ไหนได้ยังน้อยยัง
นี่มันอยู่นี่น้อย
อุ้ยน้อยแล้วพลังไอ้ไม่โดนไอ้
<laughs>
ไม่ตายเดี๋ยวมันไม่ตายเดี๋ยวเธออย่าตีนะเขากำลังชาร์จพลังนี่มันไม่ตาย ช่วยด้วยอย่าพึ่งนะเลยเดี๋ยว
มันวิ่งไล่จับอ่ะ
เธอมันเอาเขามันเอาแน่มันไม่ตายเดี๋ยวเธออย่าตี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 มันใกล้แล้วมันใกล้แล้วมันใกล้สมองเทงแล้วเธอห้ามตีมันนะ
เธอ เร็วๆนี่เดี๋ยวเธอจะวิ่งรอบ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการกดผลปีศาจและ game pass ในแบบ Bloxfruits และ King Legacy และมีบริการกดเพชรใน All Star และยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และยังมีกด game pass ใน map อื่นๆอีกมากมายและยังรับฟาร์มของต่างๆใน Bloxfruits อีกด้วยแถมยังมีบริการ Roblox Code อีกนะโอ้โหแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เนอะแนะนำเลยนะครับ Crystal Shop อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆเนอะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันนี่ไง
เกาะทำไมอะเฮ้ย
เรียบร้ อยโอ้โหย เฮ้ยเกือบตาย อุ้ยเธอเลเวลเขาเด้งเยอะมากเลยนะ
อ๋อแต่ถ้าอยู่ในนี้ไม่ตายเหรอ
อยู่ในไหน
เนี่ยอันเนี้ย
ตายเหมือนกัน
ในน้ำเหรอ
แต่น้ำนี้ไม่ตายเธอมันเป็นน้ำปลอมแต่ถ้าลงทะเลตายแน่นะ
ไม่ตาย อ๋อแล้วนี่เธอทำอะไรอยู่อะ
ตอนนี้ เวลเขาเด้งอยู่เธอ
เวลเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เวล30แล้ว
ว้าว
เวล30โคตรไวอ่ะเธอเขาบอกเลย
2,000 years later.
โอเคเธอเดี๋ยวเธอตีเขาอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะย้ายเกาะแล้วนะเนี่ยตัวเนี้ยเธอ
ไปเลยครับผม
ตอนนี้เขาได้ skill 3มาแล้วนะเธอรู้ไหมเดี๋ยวเขา
ฮะ
skill ให้เธอดู
เธอเอาเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวปึ๊บเอาเลยเขาเอาเลยเฮ้ยเธอเอามันตกน้ำเธอช่วยเขาตีอีกได้สัก2ทีได้ไหม2ที
อ่ะโอเคหนึ่งสอง
โอเคเธอดูนะ skill 3 2 1
เออ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันยังไม่ตายครับผม
นี่ตายแล้วโอ้โห combo สุดโหด พอเธอ เรากลับกันดีกว่ากดรูปบ้านเลยแล้วยืนนิ่งๆนะ
โอเคครับ
เขากลับแล้ว bye bye นี่
เจอกันครับ เออ
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปเกาะต่อไปนะเธอนะ โอเคเดี๋ยวมาซื้อเรือให้เขาเลย
อยากไปเกาะฉีชังอ่ะ
เกาะอะไรวะ
<chuckles> เกาะฉีชังอะ
คืออะไร
หีชังเกาะหีชัง
อะไร <laughs> ไปเฮ้ยขึ้นได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นเรือได้แล้วหรอขึ้นเรือไปแล้วหรอ
ไปแล้วค่ะ ขอให้ตกอเวจีปลอยเปรต ได้พิซซ่าฟรีกับเท้าฉันสิกับเท้าฉัน
ให้พิซซ่าฟรีบัตรเดี๋ยวนี้
760จ่ายให้ไม่ได้หรอ
โอเคมาเธอตอนนี้เนี่ยอุ้ยมีบอสเกิดนะแต่เขาไม่อยากไปตีขี้เกียจมากเลยนะ
ไปตีให้ไหม
ไม่เขาจะตีหน้าเธอ
อ้าวมาดิ
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มฟาร์มดีกว่านะเธอ นี่เดี๋ยว quest ต่อไปคือเวล75ถึงจะรับได้โอเคไม่เป็นไรงั้นเราตีตรงนี้แล้วกันนี่เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยหน่อยดีเธอช่วยหน่อยดี
ได้ครับ
เออพอเอ้า
อ้าว
เธอตีไม่ต้องให้มันตายนะเดี๋ยวเขาจัดการเองที่เหลือตีมันเลือดแดงพอ นี่ไงไอ้สปริง มันวิ่งไปหาเธอมันตายเออนี่แน่โง่นะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมฟาร์มตรงนี้ต่อก่อนนะครับนี่ไงเรียบร้อยเวล75ดิเธอเวล75แล้วย้ายจุด
แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
โอเค
ย้ายจุดโอเค8เราต้องเอา6 6 6โอ้โหโอเคปะนี่เธอจุดตรงนี้เหลืออีก2จุดนะเขาจะเลเวล100แล้วนะ
โอ้ว้าว
โคตรเอา
เต้นจังเลย
เนี่ยเธอต่อไปก็ตีตรงนี้
โอเคได้เขาไปตีแล้วเขาเอามารวมให้เธอไหม
ได้แล้วแต่ก็แล้วแต่เลยเธอว่าระหว่างเขาอะ กับเขาใครหล่อกว่ากัน
ไม่มีอะ
เขาเนี่ยหล่อสุดแล้วเอาจริงๆในโลกเนี้ย
จริงถ้าเทียบกับพวกหมา
โอ้โหเขาหน้าตาเหมือนลีโอนาร์โดเลยนะ
โอ้โหสภาพ
ว้า เธออย่าตีนะเธออย่าตีนะเดี๋ยวเขากลับไปตีเอง
อ่า
ตัวตรงนี้มันตียากอะเธอแล้วเขาไม่ใช่ผลโลเกียด้วยนะเธอสุ่มได้ผลไก่อะ
อ้าว
เฮ้ยผลดี
มัน ผลสปริงเลยนะไฟ
เฮ้ยผลดีครับผลดี อ้าวแล้วอีกตัวไปไหนอะที่จะตายอะ เธอตีใช่ไหม
ไม่ใช่
เธอตีใช่ไหม
นี่ไงเนี่ย
โอเคเขาขอโทษเขาพูดไม่รู้เรื่องเองเขาไม่เห็น
เดินเป็นนักเลงอยู่เนี่ย
โอเคเขาต่อยมันให้แล้วเธอ
เท่าไหร่เลเวล
78แล้วต้องฟาร์มถึงตรงนี้ถึง90เลยนะเธอนะ
โอเคจัดไปวัยรุ่น
จะไปวัยรุ่นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเวล90ดีกว่านะครับทุกคนโอเคเธอตอนนี้เขาเวล91แล้วนะ
ว้าวมือกูล็อกเลย
โอเคเธอไปเดี๋ยวเราเนี่ยนะเธอเราก็ต้องมุ่งหน้าไปที่เกาะหิมะนะเดี๋ยวเขากลับบ้านก่อนละกัน
ก็ฮิมาไร
หิมะ
เอาเหรอเขาอยากไปด้วย
โอเค เขา warp แล้ว
กดบ้านเหมือนเดิม
ปึ๊บ warp กลับบ้านแล้วโอเคมาถึงเราก็ได้เก็บกล่องก่อนที่เธอจะมานะ
โอ้โหไอเหลี่ยม
<laughs> ไม่ได้ถ้าเธอมาเนี่ยบอกเลยว่ากล่องมันจะไม่ได้เป็นของเขานะ
ขอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก
อุตส่าห์ช่วยฟาร์มนะ
ไม่ได้โอเคเธอซื้อเรือเลย
ซื้ออ่ะเธอมีเงินเธอก็ซื้อ
ได้สิได้สิเดี๋ยวเขาให้กล่องซื้อให้หน่อย
โอเคได้
โอเคเดี๋ยวเขาให้กล่องนะเขาให้เธออยู่แล้วนะที่รักเขา เนี่ยเรือชื่อว่า Luxury Boat ด้วยนะโอเคโง่ไม่ให้กล่องหรอก <laughs>
ไหนกล่อง ไปเลยไอ้โง่ไม่ต้องหรอกขอบคุณนะทีหลังไม่ต้องหรอก
เออเดี๋ยวเธออ่านคลิปเขาเสร็จนะเขาจะให้เธอตัดคลิปต่อ ฮะ
กูว่าเราคุยกันได้นะพูดถึงเรื่องมันน่ะ จริงๆแล้ว
ไม่จำเป็นต้องมีราชรถที่รักชลี พอปะ
หยุดเพราะอะไรอ่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะตอนนี้เงินเขามีอยู่ 59,000
อ๋อเขาเคยมีก่อนนี่อุ๊ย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 
โอ้เดี๋ยวขี้โกงเขาไม่คุยด้วยแล้ว
เอ้า ปะ
<laughs> โอเคมาเดินขึ้นมาเลยนะนี่เขารับ quest ก่อน เวล90แล้วนะ เอาเลยเด้อ ไล่หัวเลย
จัดไปครับผมน้อง
มันมีคนฟาร์มอยู่ด้วยนะไม่รู้ว่าเราจะโดนแย่งหรือเปล่าแต่ระดับผลสปริงมันจะโดนแย่งได้ไงถูกป่ะเธอ
ไม่จริงอ่ะนั่นนั่น
นานนานนาน เธอมันจะแย่งเราไหมอ่ะเฮ้ยอย่าแย่งกู อย่าแย่งกูแล้วมันจะแย่งเขานี่เขาได้ไปแล้ว3ตัว
ได้ไหมอ่ะ
หายพ่อหายมั่ง ไม่เอาไม่ยุ่งกับใครครับ แล้วใครก็อย่ามายุ่งกับเรา แล้วเราก็มายุ่งกับเขา
เอาเหรอขอโทษขอโทษงั้นเธอถอยมาเดี๋ยวเราไปเอามอนหน่อยนี่เอามอนนี้ก็ได้
ไปมาฝั่งนั้นเธอเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยต่างคนต่างฟาร์มไม่ต้องมาหายเลยนะแล้วมีเพื่อนอย่างนายนายจะมาแย่งเราต่อยนี่ไงต่อย
ได้ค่ะ
แล้วก็ skill นี่ผลสปริงเนี่ยมันดีอย่างนี้
เออนี่
ไอ้มึงเธอนี่มันใกล้ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ให้เขาจัดการให้ไหม
จัดการได้เธอแต่เธอต้องเปิดไอ้นี่นะ PVP เธอถึงจะตีมันแล้วเธอตีมันแรงมากด้วย เพราะมันเวลยังน้อยแต่อย่าไปทำเขาเลยดีกว่า
เราจะไม่รังแกคนที่เวลน้อยนะ
ใช่เราจะไม่รังแกคนที่อ่อนเหมือนเธอ
ฮะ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 
ฮะ ฟูบเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เรเวลผมปาไป94แล้วเธอ94แล้วเธอมันถึงฟังฝันเราแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วนี่นี่
ยังอ่ะไม่อยากรีบฟาร์มเดี๋ยวคลิปมันจบ
อ๋ออ๋อโอเคได้ได้ได้
skill เอ้ยมันเด้งหนี
ฮ่าฮ่ามันตกน้ำไปแล้วมั้ง
นี่มาแล้วมาแล้ว ไม่มีไม่ได้แนว แอปดีๆ ร้านฟาร์มดีๆไม่มีไม่ได้แนวต้องร้านอะไรเธอ
Crystal Shop
ใช่แนวร้านโคตรดีไม่ใช้ไม่ได้แนว
ไม่ได้แล้ว ดีๆไม่มีไม่ใช่แล้ว
ต้องร้าน Crystal Shop นะมันเป็นร้านที่ดีมากนะ
แอปดีๆร้านดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
ใช่แล้ว
ร้านคีตันร้านคีตันช็อปบริการขายโรบัคเลทสุดคุ้มไม่มีไม่ได้แล้ว
มันต้องอย่างนี้ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยตัวนี้ไม่ตายเลยไปไหนอะน้อง เฮ้ย
เอามันมารวมไง นี่ไงนี่ไง
เขาตั้งท่าจะกัดเธอแล้ว เขาตั้งท่าแล้วเธอดูท่าเขา
ฮะ <laughs>
พุ่ง
เธอ
นี่ไงนี่โอ้โหผลสปริงโคตรดี
โอ้โหโอ้โหมันปิวเลย
เลเวล 97 แล้วจ้าเลเวล 97แล้ว
เธอเธอนี่เธอ
อะไร
นิดนึงอีกนิดนึง
ไหนโอ้ยอีกนิดนึงต่อยนี่ไงทุกคนใครอยากได้รหัสนี้นะครับผมจะแจกไว้ใต้คลิปนี้นะ เลเวล 100ก็พร้อมกับผลสปริงใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนดีมด้วยนะ
ว้าว ใช่ครับ
แล้วสรุปดีมบอกว่าเดี๋ยวกูลบเพื่อนออกก่อน
ไม่ได้เขาจะไม่เรา FC เด็ดขาดเพราะว่า FC FC เป็น FC ที่น่ารัก้
โอ เหรอเมื่อวานเห็นด่าเธอ2คน
ฮะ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 
<laughs> หยอกเล่น
เขาไม่เคยด่า FC มีแต่ FC ด่าเขาเวลาที่เขาแกล้งดิวแต่ว่าเวลาที่ดิวแกล้งเขา FC ไม่เคยด่าดิวเลย
<laughs>
มันน่าน้อยใจชะมัดเลย
ถือว่า FC ทำดีแล้วนะเธอนะรู้ไหม
ไม่ดีอ่ะเดินด่าอยู่คนเดียวเลย
เราเก็บกดมาจากไหนหรือเปล่านะ
ไม่ได้เก็บกด
อย่าตี
ไม่ได้ตี
นี่ไงเลเวล99แล้วเธออีกแค่1เลเวลเราจะถึงฝั่งฝันแล้ว
ว้าวตื่นเต้นจังเลย
นี่ไงต่อยแม่ง เฮ้ยเวลเดียวเธอเวลเดียวเท่านั้นเนี่ย ต่อยเรียบร้อย
ได้ยัง ได้ยัง
ไปมึงนี่ไงนี่ไงเธออีก3ตัวเท่านั้นอีก3ตัวเราจะเวล100แล้วเธอ
ว้าว
นี่ไงตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นมั้ง อ้าวอ้าว
นี่
อ้าว
นี่ขอให้เธอตกนรกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติ โอเคปะ
ไม่โอเคอะ
ทำไมอ่ะ
เลี้ยงพิซซ่าเลี้ยงพิซซ่าฉันเดี๋ยวนี้
เรียบร้อยเธอ เลเวล102แล้วเธอครับแล้ว102 102 102และ102แล้วนะฮะ
ตกนรกปลอยเปรต
แสนล้านภพแสนล้านชาติเลยปะเธอเดี๋ยวเราเนี่ยนะลองไปสุ่มผลก่อนไปดีกว่านะเขาอยากรู้ว่าดวงเขาจะดีหรือเปล่า
ไปด้วยไปด้วย
ได้เลยเดี๋ยวเขาอัพ stat ผลปีศาจไว้เลยนี่ยัดไปเต็มๆโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะไปสุ่มนะฮะโอเคเธอมาซื้อเรือให้แน่
อ้าว เขาอยู่นี่เธออยู่ไหน
นี่เขาอยู่โลกเกาะแรกแล้วนี่เขาอยู่นี่ตรงเรือแล้ว
เอาเรือฟรีไม่ได้ไง
ไม่ได้ครับ
ว้าว
ไปเลย let's go มุ่งหน้าสู่เกาะเธออะเกาะเธอรู้ไหมมันคือเกาะอะไร
เท่อะ เกาะอะไร
เกาะลิง
โอ้โห โอ้ my god
เธอ เหมือนลิงอะหน้าเหมือนกันเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไร
เธอแหละขี้โกหกขี้โม้ขี้ขโมย
ที่ขโมยอะไรนี่โดดดึง
ขอ
สปริง
เราอุตส่าห์ช่วยฟาร์มแต่เราขอแค่หนึ่งกล่องอะเธอไม่ให้เรา
ไม่ให้เราสุ่มปุ๊บโอ้ยได้ผลบอม
โอ้ผลกากเททิ้งลงเกลือน้ำไปเลย
ให้เอามา
ไม่เอาอะอ้าว
ทิ้งไว้เขางั้นเธอเดี๋ยวเขาจะเก็บให้ FC นะนี่เขาจะเก็บเข้า store ให้ FC ไว้นี่มีผลหนึ่งผลให้ FC แถมไปด้วย ผลที่โคตรดี
เขาอยากสุ่มให้อีกอะ
มันต้อง2 ชั่วโมงแต่มันไม่ได้
ได้นี่ไง
อ่ะลองดูอ่ะเถียง
เอามันบอกมาให้สุ่มทุกคน2 ชั่วโมงอะ
เถียงไงเถียงนะทุกคนคนเถียงอุ้ยนี่เปลี่ยนหน้าตาแล้วเหรอเราเพิ่งรู้
ได้แล้ว
มั่ว
นี่ไง
ไหน
ไม่ได้
วาย
เฮ้ยมันมีตัวอะไรเนี่ย
โอเคครับทุกคนในคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไว้ที่ก่อนนะทุกคนเป็นไงกันครับชอบกันหรือเปล่านะซีรีส์นี้ถ้าอยากให้ผมมาทำกับดรีมอีกนะครับหรืออยากให้สุ่มผลรีเวิร์กนะครับก็คอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้นะฮะแล้วก็จะมาฝากแล้วก็แจกรหัส IFC ทุกคนนะครับได้ผลดีก็ดี
เฮ้ย ดูชี่มี FC ยืนรอเต็มเลย
เขาไม่ได้บอก FC เขาบอกว่าดวย
แปลว่าอะไร
ควย
อุ้ยมันจิโจรสลัด
โอเคครับทุกคนไปแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผม
ช่วยด้วย